กลับมาช่วงนี้นะครับ อย่างที่บอกไปนะแฟนคลับของนักร้องหนุ่มเครางาม
อืม
คารมดีฝีปากไว
อืมพอแล้วใคร
<laughs> ว่านธนกฤตเตรียมตัวเฮกันได้เลยนะครับ เพราะว่ากำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ของเขาครับ เป็นนักร้องหนุ่มอารมณ์ดีที่มากความสามารถจริงๆนะฮะสำหรับหนุ่มว่านธนกฤตที่แจ้งเกิดจากการประกวดร้องเพลงบนเวทีนักล่าฝัน Academy Fantasia Season สอง ครับ ซึ่งตลอด สิบ ปี บนเส้นทางสายบันเทิงของหนุ่มคนนี้นะฮะเขาก็ผ่านอะไรมาเยอะเป็นทั้งนักร้องนักแสดงอ่ะแสดงเนี่ยทั้งละครหนังละครเวทีดีเจก็เป็นพิธีกรและก็นักแต่งเพลง
อืม อืมก็คือเหมาไปหมดทั้งวงการแล้วล่ะคุณ
ใช่นะฮะเหลือ คือคือไม่มีงานให้เหลือแล้วล่ะนะฮะ
<laughs>
ที่แต่งเพลงมาเนี่ยเกือบ สามสิบ เพลงให้กับศิลปินมากมายนะครับ
ค่ะ
และตอนนี้นะหนุ่มว่านเขาก็พร้อมแล้วครับที่จะรวบรวมทุกประสบการณ์ชีวิตมาเล่าสู่กันฟังในคอนเสิร์ตใหญ่ สิบ ปีว่านโซโลอิสอะโลนเวร่าคนดีสีขาวจ๋อง ที่เจ้าตัวเขาบอกเลยนะฮะว่าขึ้นคอนเสิร์ตมาแล้วกว่า สามสิบ เวที แต่ครั้งนี้ตื่นเต้นสุดๆแล้ว
หลายครั้งที่ที่ทำคอนเสิร์ตมานะครับมันอาจจะแบ่งหน้าที่รับผิดชอบกันไปใช่ไหมครับอย่างสามแยกปากหวานก็เป็นงานที่เหนื่อยแต่สนุกแต่ว่ามันมีสามคนมันมีคนที่รอรอรับรองข้างๆแน่ๆแต่ว่าอันนี้มันก็ลุยเดี่ยวเป็นเป็นเจ้าของคอนเสิร์ตแล้วก็อาจจะต้องใช้พลังเยอะหน่อยตอนนี้ก็ก็เริ่มเต็มตัวครับเริ่มเต็มตัวนอนเร็วขับถ่ายเป็นเวลากินของดีๆแล้วเขาก็เริ่มให้เราทำเองมากขึ้นนะครับทั้งโครงสร้างของสคริปต์ทั้งหมดแล้วก็เพลงที่ต้องเลือกออกมาหรือว่าการเรียบเรียงดนตรีใหม่อะไรเงี้ยครับรวมถึงจะมีเพลงพิเศษด้วยหนึ่งเพลงที่เกิดเกิดเกิดขึ้นในวันนั้นครั้งแรกเลยครับ
เพลงก็เพราะเสียงก็ดีคารมเก่งขนาดนี้รับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับคอนเสิร์ตใหญ่ของว่านนะครับ
อืม อืม เออ
ยี่สิบ สิงหาคมนี้ครับไปสนุกกันได้นะฮะที่ Impact Arena เมืองทองธานีครับ